สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาดูรถตู้รุ่นใหม่ล่าสุด Toyota HiAce 2025 อย่างละเอียด ทั้งดีไซน์ภายนอกที่สวยงาม ภายในที่กว้างขวาง สมรรถนะที่แรงไม่เบาและแน่นอนราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่ไปดูกันเลย เริ่มที่ด้านนอก HiAce 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น กับกริลหน้ากว้าง ไฟหน้าเลดที่ดูคมชัด และรูปทรงที่ออกแบบให้เพรียวลงมากขึ้น แต่ยังคงรูปทรงกล่องเพื่อพื้นที่ภายในสูงสุดดูหรู ด้วยโครเมียมแถบประดับประตูสไลด์ทั้งสองข้างช่วยให้เข้าออกง่าย ส่วนประตูหลังเปิดกว้างเหมาะสำหรับการขนของมีให้เลือกทั้งล้อแบบสตีลและอัลลอยรวมถึงสีสันหลากหลายทั้งขาว เงิน น้ำเงินเข้มและแดงเมทัลลิก มาดูข้างในกัน HiAce ขึ้นชื่อเรื่องพื้นที่และรุ่น 2025 นี้ก็ไม่ทำให้ภายในดูหรูขึ้นด้วยวัสดุคุณภาพสูง พื้นผิวสัมผัสนุ่มและการออกแบบที่ใช้งานง่าย ที่นั่งคนขับปรับแต่งได้ดี มองเห็นทัศนียภาพชัดเจน พร้อมหน้าจอสัมผัสลอยตัวขนาด 8-9 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น มาพร้อม Apple CarPlay Android Auto กล้องถอยหลังและพอร์ต USB หลายจุด สำหรับผู้โดยสารนั่งสบายด้วยเบาะที่นุ่ม และมีพื้นที่ขาเยอะแม้แต่แถว 3 ในรุ่นยาวมีช่องเก็บของเพียบทั้งช่องแก้ว กระเป๋าประตูและชั้นเก็บของเหนือศีรษะสำหรับขนส่งพื้นที่เก็บของกว้างขวางถึง 6 2 ลูกบาศก์เมตร พร้อมพื้นแข็งแรงทนทานส่วนรุ่นครอบครัวหรือรับส่งนั้นเน้นความสะดวกสบาย ใต้กระโปรง HiAce 2025 มีเครื่องยนต์หลายตัวให้เลือกแต่ที่พบมากคือ 2 8 ลิตรเทอร์โบดีเซลให้กำลัง 17.5 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดาสำหรับคนชัก ระบบควบคุมประหยัดน้ำมันดีสำหรับรถตู้ขับได้ 10-12 กม.ลิตรระบบช่วงล่างปรับให้นุ่มสบายแม้ถนนขรุขระ และลดเสียงรบกวนได้ดีขึ้นด้านความปลอดภัยมีระบบช่วยขับขี่เช่นเตือนเลน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เตือนจุดบอดและถุงลมนิรภัยหลายจุดปลอดภัยทั้งครอบครัวและธุรกิจ มาถึงเรื่องราคา HiAce 2025 มีหลายรุ่น ตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน ไปจนถึงรุ่นทัวเรอร์หรูราคาประมาณ รุ่นเชิงพาณิชย์ เริ่ม 1 050 000 ถึง 1,225,000 บาท รุ่นผู้โดยสารประมาณ 1 400,000 1,575,000 บาท รุ่นทัวเรอร์ VIP สูงถึง 1,925,000 บาท ขึ้นไปอาจแตกต่างตามประเทศ และอุปกรณ์เสริมแต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Mercedes VITO หรือ Ford TRANSIT แล้ว HiAce ให้ความคุ้มค่าสูงมาก สรุปแล้ว Toyota HiAce 2025 คุ้มค่าไหม คุ้มแน่นอน ไม่ว่าจะใช้เป็นรถครอบครัว รถธุรกิจหรือรถรับส่งผู้โดยสารรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการแล้ว คุณล่ะคิดว่า HiAce 2025 น่าสนใจแค่ไหน คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่าง ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า